สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการรับสวัสดิการเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ซึ่งตรงนี้จะมีเงื่อนไขและคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากว่าใครอยู่ในเงื่อนไขสามารถรับได้ หนึ่งพัน บาทต่อเด็กหนึ่งคน และถ้าหากว่าในครอบครัวมีเด็กเกินหนึ่งคนสามารถรับได้สูงสุดถึง สามพัน บาทนะคะ รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยถึงเงื่อนไขและคุณสมบัติสำหรับการรับสวัสดิการเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวทางการให้ความช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ซึ่งกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองนะคะสำหรับการให้ความช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ตรงนี้จะเป็นการให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นรายครั้ง แก่เด็กและครอบครัวของเด็กที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทั่วราชอาณาจักรโดยมุ่งเสริมสร้างความมั่นคงในครอบครัว ให้ครอบครัวของเด็กสามารถเลี้ยงเด็กได้เองตามควรแก่อัตภาพ ไม่ต้องแยกเด็กออกจากครอบครัวโดยไม่จำเป็นนั่นเองนะคะและสำหรับเด็กและครอบครัวที่พึงได้รับการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน จะต้องเป็นครอบครัวที่บิดามารดาหรือเฉพาะบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่มีเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือที่อยู่ในระหว่างการศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยและเป็นครอบครัวยากจนขาดแคลน ประสบปัญหาความเดือดร้อนซึ่งเกี่ยวเนื่องถึงตัวเด็กโดยเฉพาะอันเป็นการกระทบกระเทือนต่อสวัสดิภาพของเด็ก โดยเข้าหลักเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง กำพร้าอนาถาซึ่งมีผู้ปกครอง สอง พิการทางร่างกายสมองและปัญญาหรือจิตใจ สาม บิดามารดาหรือเฉพาะบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ประสบภาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถูกจำคุก กักขังพิการและทุพพลภาพ หรือป่วยทางร่างกายหรือจิตใจไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ หรือแม้กระทั่งเด็กที่เกิดนอกสมรสก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆของเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ให้เป็นไปตามหลักการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ในอัตราและหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดดังนี้ นั่นก็คือ หนึ่งให้การช่วยเหลือเป็นเงินครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคน และไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินกว่า หนึ่ง คนนะคะ ส่วนการให้ความช่วยเหลือเป็นสิ่งของหรือเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค วงเงินตรงนี้จะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก หนึ่ง คน และไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินกว่า หนึ่ง คน การจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคให้ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุพศสองห้าสามห้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีการให้การช่วยเหลือทั้งเงินและสิ่งของในคราวเดียวกัน วงเงินตรงนี้จะไม่เกิน สองพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก หนึ่ง คน และไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินกว่า หนึ่ง คนนะคะ รวมถึงยังมีการให้คำแนะนำปรึกษาและบริการอื่นๆ อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะคะสำหรับช่องทางการให้บริการนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวว่ามีคุณสมบัติและเงื่อนไขตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ให้ติดต่อที่สำนักงานเขตทุกเขต สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆ บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร และศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ถ้าหากว่าอยู่ส่วนภูมิภาคให้ติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดนะคะ โดยยื่นขอรับความช่วยเหลือรูปแบบออนไลน์หรือว่า e-service หัวข้อระบบสวัสดิการเด็กและครอบครัวได้ที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะ สำหรับในคลิปนี้นายก็ได้นำเงื่อนไขและคุณสมบัติในการที่จะรับสวัสดิการเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนมาฝากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในเงื่อนไขนี้นะคะ รับได้สูงสุดถึง สามพัน บาท ถ้าเกิดว่าในครอบครัวมีเด็กเกินกว่า หนึ่ง คนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ที่ช่องทางที่แจ้งไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ